จากชั่วโมงที่แล้วนะครับ เราใช้วิธีการหาใช้กราฟในการหาสมการเชิงเส้นสองตัวแปรเนาะวันนี้นะครับจะเป็นการหาที่ advance ขึ้นไปอีกก็คือ เราจะไม่ต้องพึ่งการใช้กราฟแล้วครับ ไม่ต้องเขียนกราฟก็ได้ แต่เราสามารถใช้วิธีการอื่นในการหาค่าตัวแปรได้เช่นกันโดยการ ทำแบบนี้ <coughs> ตั้งขึ้นสมการ เราใช้ตัวการแก้สมการทั้งหมดเลยนะครับในการหาค่าของตัวแปร ของสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะครับยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวก่อนครูหาโจทย์แป๊บนึง ยังไม่ได้เริ่มโจทย์เลย เฮ้ย นี่ไม่ใช่ <coughs> ในข้อนี้นะครับ เขาบอกว่า x ลบ3เท่ากับ6เป็นสมการแรกนะ ลบ3เท่ากับ6นะครับ ลบ x ลบ3เท่ากับ6แล้วก็ต่อไป คือ 2x ลบ 6y เท่ากับ6 2x ลบ 6y เท่ากับลบ6ตรงนี้คือสมการนะครับ เชิงเส้นสองตัวแปรเนาะจะสังเกตว่ามันจะมีอันนึงเป็น x อันนึงเป็น y นะครับตัวที่อยู่ข้างหน้า x และ y ตัวนี้เหล่านี้คือสัมประสิทธิ์คือค่าของเราที่เราจะต้องหาออกมานะครับ ทีนี้วิธีการในการหาค่าตัวแปรพวกนี้นะครับ ก็คือ สิ่งหนึ่งให้เราใช้กราฟในการหาไหม เราเคย ครูแนะนำตัวแอปพลิเคชันตัวหนึ่งไปก็คือตัวการสร้างกราฟนะครับตัวสร้างกราฟโดยที่ใช้แอปพลิเคชันเนาะ ลองดูไหมถ้าข้อนี้คำตอบจะได้เป็นเท่าไหร่ นะครับ โดยการเราสร้างกราฟขึ้นมาก่อน โปรแกรมกราฟไหนเอ่ย โปรแกรม เดี๋ยวนะตอนนี้ครูแชร์อะไรอยู่เนี่ย ครูแชร์สกรีนปะเฮ้ยไม่ใช่ อ่ะ ค่าแรก เนาะ โอ้ไม่บอกครูหาย อ่ะคำตอบแรกคือ x ลบ 3y เท่ากับ6นะครับ x ลบ 3y เท่ากับ6 x ลบ 3y เท่ากับ6อันนี้ อีกข้อหนึ่งบอกว่า 2x ลบ 6y เท่ากับลบ6 2x ลบ 6y เท่ากับ6ลบ6ได้ละนะครับต่อจากนั้นเราสร้างกราฟขึ้นมาจากสมการ2ตัวนี้โดยการจัดรูปให้เป็น y ตัวเดียวนะครับ เอาสมการแรกนี้ก่อน ตัวนี้ให้เป็นสมการที่1ให้เป็นสมการที่1นะ สมการที่1ตัวนี้นะครับเราจะทำการแก้ไขนั่นแหละก็เปลี่ยนให้มันเป็นรูปของ y เท่ากับซะก่อนเนาะ โดยการย้ายข้างตัวแปรไปนะครับ ก็จะได้เป็น ย้าย y ฝั่งนู้นก็กลายเป็น 3y ย้ายลบ6มาย้าย6มากลายเป็น เท่ากับ x ลบ6จากนั้นย้าย3ลงมาหาร ทั้งสองข้างของสมการครับก็เหลือ y เท่ากับ x ลบ6ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย3 อันนี้เป็นสมการแรกครับ ก็คือ เอาไปเขียนก่อน x ลบ6สร้างกราฟสร้างกราฟสร้างกราฟ สร้างกราฟ กราฟล่าสุด x ลบ6ทั้งหมดนี้หารด้วย3หน้าตาของสมการฟังก์ชันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อไป จะเอาสมการตัวนี้ตัวที่2นะครับ มาหาค่า y ก่อน ตัวนี้นะ จัดรูปก่อนครับ ก็คือจัดให้มันเป็น y ตัวเดียวนะครับ โดยการ ย้ายก่อนนะครับ จะได้เป็นจาก 2x ลบ 6y เท่ากับลบ6แบบนี้นะครับ ย้ายข้าง y ไปฝั่งนู้น ก็เหลือ จากลบ 6y กลายเป็น 6y เฉยๆ จากลบ6ฝั่งนี้กลายเป็นบวก6 y ต้องการให้เหลือแค่ y เดียวก็คือทำการย้ายข้าง y นะครับ ก็คือให้ y เหลือตัวเดียว จะได้เป็น ทั้งหมดนี้ 2x 2x บวก6หาร6ตัดทอนไหมตัดก็เหลือ1ส่วน3หาร2
หารหกนี่มาจากไหนอะ
หาร6ก็คือการย้าย 6y ตัวนี้ไปหารครับ เพื่อให้เหลือแค่ y ตัวเดียว เนาะ โอเค ตัวนี้เราได้เป็นสมการ y เฉยๆละนี่เป็นสมการที่2นะ ลองสร้างกราฟขึ้นมาครับ สร้างกราฟขึ้นมาก็ได้เป็น จาก 2x บวก6หารทั้งหมดหารด้วย6แบบนี้ ก็ แสดงว่าสมการ2เส้นนี้มันขนานกัน ถูกไหม มันขนานกันอย่างนี้แล้วปุ๊บแปลว่ามันมีคำตอบของสมการไหมครับ มีไหมเอ่ย
ไม่มี
ไม่มีนะครับ ถ้ามันขนานกันไม่มีเส้นตัดแล้วว่า สมการสองเส้นนี้เชิงเส้นสองเส้นสองตัวแปรตัวนี้ไม่มีคำตอบนะครับ เราหาคำตอบไม่ได้แล้ว อ่ะฉะนั้นเราจะหา ต้องหาต่อไปไหม ก็ไม่ต้องหาแล้วนะครับ
ไม่ค่ะ
เนาะแต่ถ้าหากว่ามันมีการตัดการขึ้นมา เราค่อยหานะครับ โอเค อันนี้เป็น ความยากของมันก็คือ เราจะต้องจัดรูปให้เหมือนแค่ y ตัวเดียวจริงไหม เพื่อที่เราจะใช้ กราฟได้ถูกต้องนะครับ ส่วนอย่างเช่นตรงนี้เนี่ย เราสังเกตว่า2คูณ x บวกด้วย6แล้วก็หาร6อีกทีนึงเนี่ย มันจะต้องมีวงเล็บประกอบด้วย ประกอบยังไง ถ้าหากว่าไม่มีวงเล็บนะครับ สมมุตินะ สมมติว่ามันไม่มีวงเล็บนะครับ เป็น 2x บวก6แล้วไม่มีวงเล็บนะ แล้วหาร6ไปเลยนะครับ ผลของกราฟก็กลายเป็นแบบนี้ ซึ่งมันไม่ตรงกันนะครับ เราต้องบอกให้ออกด้วยว่าตรงนี้มันคือทั้งหมดเนี่ย ถูก6หารอยู่ นะครับ ทั้งหมดนี้นะถูก6หารอยู่ฉะนั้น ตรงนี้นะครับ เราสามารถแก้ไขได้ง่ายขึ้น โดยการใส่วงเล็บเข้าไปทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็หารด้วย6แค่นี้เอง วันนี้เอาแค่นี้ก่อนไหม หรือว่าเอาเพิ่มเลย ต่อไปเลยไหม ครูว่าวันนี้เอาแค่นี้ก่อน
พอเลย
ครูว่าเอาแค่นี้วันนี้เอาแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ เมื่อวานครูให้การบ้านไป2ข้อ คือข้อ1กับข้อ2วันนี้ครูเพิ่มอีก2ข้อ คือข้อ3กับข้อ4นะครับ แล้วชั่วโมงหน้าเราลองมา เราจะมาทำการ <coughs> ดูว่า หาเพิ่มเติมว่าจะใช้แบบ เนี้ย การแก้แบบ ไม่ใช้กราฟอะทำยังไงนะครับ แล้วก็การบ้านนี้ขอให้ส่งวันจันทร์หน้าเนอะ วันจันทร์ที่ถึงนี้นะครับ ทั้งหมด4ข้อนะ เพราะว่าราคาเราเรียนแล้วนะครับ โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อน สวัสดีทุกคน